สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จะเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับธงชัย เบนซินเล็ก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมาชมเครื่องกลึง diy นะครับ ก็เบื้องต้นผมบอกก่อนนะครับว่าเครื่องกลึง diy เครื่องนี้ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ เดินทางมาถึงประมาณ ครึ่งทางนะครับ 50% นะครับ ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมก่อนแล้วกันนะครับว่า ในช่วงที่เดินทางมาถึง 50% นี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนหน้านี้ผมก็ได้อัพคลิปเกี่ยวกับเครื่องกลึง diy นะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ถ่ายทำคลิปถ่ายทำวิดีโอ ช่วงแล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำ รางทำนู่นทำนี่นะครับทำป้อมมีดทำรางสไลด์ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือผมไม่ได้ทำคลิป ในส่วนนั้นนะครับ ก็คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมแล้วกันนะครับว่าที่เดินทางมาถึง 50% มันไปถึงแบบถึงขั้นไหนนะครับ โอเคครับผมไปชมกันเลย โอเคครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนดูรวมๆนะครับ ก็ background ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ background เราก็เบื้องต้นก็จะ ไอตัวมูเล่ตัวนี้ของผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวสำหรับแกนเพลาทะลุนะครับ ตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกลึงงาน เกี่ยวกับเบ้าลูกปืนที่ผมจะมาใส่ตัวนี้ครับนี่ ผมเห็นฝรั่งไอ้ช่องหนึ่งเขาทำนะครับ เขามาถึงขั้นนี้เขามาสร้างขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะจับ แผ่นเพจ ความหนาประมาณ20 มิลนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นเบ้าลูกปืน ลูกปืนที่ผมใช้จะเป็นลูกปืน ยูอะไรนี่แหละ ตัวย่อมันภาษาที่ผมเรียก ผมขอเรียกว่าเป็นลูกปืนอะไรเม็ดเรียวแล้วกัน ประมาณโอเคครับ ก็เบื้องต้นนะฮะตัวนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ สร้างขึ้นมาฉุกเฉินนะครับ เพื่อที่จะกลึงตัวที่ผมว่านะครับ ตัวไอ้เบ้าลูกปืน เสื้อลูกปืน ก็ฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้ <coughs> ก็ ในโซน รางสไลด์ ก็ ศัพท์ที่เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ได้จบด้านนี้มา ตัวนี้จะเป็นสไลด์นะฮะ เขาเรียกอะไรราง สไลด์อะไรรางยูติ นี่ ตัวนี้ผมใช้เป็นฉากครับฉาก นิ้ว หนึ่ง แล้วก็เหล็กค่อนข้างที่จะหนาครับเหล็กตัวนี้ เหล็กไอตัวฐานรางหลักมันนะ ค่อนข้างที่จะหนาครับ แล้วก็ตัวสไลด์นี่ครับตัวสไลด์ผมใช้เป็น ไอตัวปั๊มเครื่องพ่นยานะฮะ2 2 6 2 767นะครับปั๊ม เป็นปั๊ม เครื่องพ่นยานะครับ ก็สร้างแกนออกมา จริงๆแล้วมันจะมีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ ผมได้รื้อออกจากชุดนี้ครับนี่ ผมรื้อออกจากชุดนี้ นี่ครับตัวคู่มันนะ ผมรื้อออกจากชุดนี้ เพื่อที่จะมาทำเป็นเฟือง นะครับจริงๆแล้วผมจะเปลี่ยนใหม่อยู่นะครับเพราะว่า มันเฟืองมันตื้นนะครับเวลามันติดอะไรนิดหน่อยมันจะ นี่ครับเห็นไหมครับ เวลามันติดอะไรนิดหน่อยมันจะไม่เดินครับ เพราะว่าผมตั้งได้ รู้สึกว่าตั้งแน่นมาก ก็ ในส่วนตัว ยึด ราง สไลด์ตัวนี้นะครับจะเป็น ผมใช้สปริงวาล์ว นี่ครับสปริงวาล์วอันนี้ของเครื่องตัดหญ้า ตัวนี้ของมอไซค์ แล้วก็เป็นแผ่น เหล็กนะครับ <coughs> ตัวนี้ผมทดเฟือง ตัวนี้เฟืองหลักเฟืองแปลงให้มันเวลาหมุนตามเข็มนาฬิกาผมจะให้มันเข้านะครับ ปกติถ้าเราต่อตรงแกนตรงนี้เลยมันเวลาหมุนเข้ามันจะออกนะครับเห็นไหมครับนะ มันจะออกมาแต่ผมทดเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเฟืองตัวนี้ก็เป็นเฟืองที่ผมได้มาจากตัวนี้แหละครับ ปั๊มเครื่องพ่นยาเนี่ยครับเวลาหมุนตามเข็มนาฬิกามันก็จะเข้านะ มันก็จะเข้า ป้อมมีด ก็ประมาณนี้ครับ ป้อมมีด ใบมีดก็ ด้ามมีด ก็สร้างขึ้นเองครับส่วนเม็ดมีดก็สั่งซื้อจากแอปนั่นแหละครับ นี่ สร้างเอาครับ สร้างเอาไม่โฟกัส นี่ครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวองศานะครับ เวลากึ่ง ตัวองศา นะครับ ก็เบื้องต้นผมได้ปาดหน้าตัวไอ หัวจับฉุกเฉินนะครับ หัวจับผมก็มีแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าผมจะสร้างตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เพลาตัวนี้ครับ เพลาที่ผมจะใช้ นี่ เพลาที่ผมจะใช้จะเป็นเพลา6ความโตนะครับ โตนอก65มิล ความโตนอก65มิลนะครับ เพราะว่าหัวจับผมมันเป็นหัวจับ4จับเข้าพร้อม ขนาด8นิ้วครับ เพลาทะลุได้65มิล แต่ผมหาเพลาที่ใหญ่กว่า65ไม่ได้ครับ เพราะว่าผมจะให้มันให้รูในนี่ ให้รูในมัน65นี่มันหาค่อนข้างที่จะยากครับ ก็เลยได้ใช้ตัวไอ้ตัวนอก65มิล นะครับ ก็ ส่วน นี่ครับ <laughs> ลืมบอกไป ตัวนี้จะเป็นตัว โซ่ราวลิ้นมอไซค์นะครับ ต่อกัน2เส้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้มาขับตัว รางไอตัวสไลด์นะครับ เข้าออกนะครับ ตัวนี้ เป็นโซ่ราวลิ้นครับ ผมว่าจะแปลงเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตัว รางประตูเลื่อนอัตโนมัตินะครับ ที่เป็นฟันเฟือง มาแปลงใส่ชุดนี้ผมว่าจะ work กว่าครับเพราะว่าตัวนี้มันตื้น พอมันตื้นแล้วมันติดเศษเหล็กเศษอะไรมันก็จะ เขาเรียกอะไรมันดันไม่ไป <laughs> มันก็เลยติด มันก็เลยรูดนะครับเหมือนสเตอร์รูด เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหม เพราะว่าผมตั้งตัวนี้แน่นมากครับ ตัวยึดฐานลานไอ้รางสไลด์ รางไอ้รางวายที่เขาเรียก แน่นมากมันก็เลยค่อนข้างที่จะหมุนยาก ก็จะประมาณนี้ครับ ไอ้มอเตอร์ ถอดออกจากปั๊มลมครับ ไม่ได้ใช้ ก็เลยถอดออกมาใช้ฉุกเฉิน สวิตช์ ประมาณนี้ครับ ก็โดยรวม 50% ครับผม รางสไลด์ที่ผมใช้ก็สั่งมาจากแอปนะครับเป็นชุดสำเร็จนะครับมาเจาะรู น็อตก็น็อตเหลือๆนี่นะครับเศษน็อต ส่วนน็อตตัวนี้ก็ซื้อมาจากเชียงกงครับเนี่ยหกเหลี่ยม10 มิล โอเคครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะ โดยรวม โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จสิ้นขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สงสัยตรงไหน คลิปนี้ขออัพลงให้เป็นแนวทางเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะทำก็สงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้ครับ เผื่อท่านไหนไม่รู้เนาะว่าผมทำยังไง ก็ด้านล่างจะเป็นเหมือนไอตัวของรถแมคโครครับ <laughs> ต่อลงมา ผมต่อลงมาเพื่อที่จะคลายน็อตตัวนี้คลายน็อตตัวนี้แล้วมันจะปรับองศาได้ครับ ปรับองศากลึงได้นะครับ โอเคครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ ไม่รู้จะเข้าใจไหมที่ผมสื่อสารไป <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากที่แวะเข้ามาทักทายกันครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ